เมืองสุโขทัย พุทธศักราช 1830 รัชกาลพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
เหมือนว่าเราจะหลุดมาสมัยสุโขทัยนะเมฆ
พวกเราเดินทางข้ามเวลาเหมือนในการ์ตูนเลย
เราจะไปไหนกันดีล่ะ
ดูสิ มีคนผ่านมาพอดี สวัสดีครับ
เมฆรอก่อน
เดินตามข้ามาเลยทางนี้แหละของดี
พี่ครับฮัลโหล
เชอะ
เสียงใครว้า
โอ้ย
โจ้วาย
พี่จะ
ยหน้าความ
โอ้ย
หยุดก็ไม่บอกอ่ะ
ขมำไปเลย
โอ้ย
โอ้ย
พวกเจ้าตามข้ามาทำไมกันล่ะเนี่ย
พวก
เก็บ
ฮะ
เราหลงทางค่ะ
ของก่อนเก็บ
เฮ้ยมิน่า ทั้งเสื้อผ้าการพูดจามันถึงได้ดูแปลกนัก
เอา
เป็นเด็กต่างเมืองสินะ
งานนี้มีคนช่วยแล้ว
อ่ะอย่างนั้นก็ช่วยกันขนท่อเดินทางมาก่อนก็แล้วกัน
ตามมาตามมา ค่อยๆก้าวอย่างมั่นคง
ค่อยๆก้าวมั่นคง
น้าเอาท่อนี้ไปทำอะไรเหรอครับ
แหมช่างถามอ๋อสุโขทัยเป็นเมืองบนเขาสูงน้ำมาไม่ถึงพระรุ่งท่านจึงวางระบบน้ำเพื่อให้ประชาชนมีน้ำใช้ท่านได้สร้างอ่างเก็บน้ำที่เรียกว่าทำนบพระร่วงและรับสั่งให้ทำท่อดินเผาเพื่อส่งน้ำตรงเข้าไปในเมืองพวกเราอยู่เย็นเป็นสุขเพราะพระร่วงแท้ๆ
โหสมัยสุโขทัยนี่มีระบบท่อส่งน้ำแล้วเหรอ
ใช่
คูลมากเลย
เองนี่พูดจาพิกลแท้ข้าไม่เข้าใจที่เองพูดสักคำนะ
เมฆเมฆดูสิจู่ๆกระพลของแก่นแก้วก็ส่องแสง
จริงด้วยเกิดอะไรขึ้นนะ
เราหลบกันก่อนเถอะ โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะแก่นแก้วหรือว่าจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง
มันอาจจะพาเรากลับไปยังโลกปัจจุบันก็ได้นะขอลองดูหน่อยสิ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนแม่แก่นแก้วตาลายหมดแล้ว
เย้ประตูมิติเปิดออกแล้ว
รีบเข้าไปเถอะแม่เดี๋ยวจะไม่ทัน
อืม เออช่างดีเหลือเกิน โอ้เด็กๆสนใจในประวัติศาสตร์กรุงสุโขทัยเหรอลูก
ใช่ค่ะ อาทิตย์ก่อนคุณพ่อเพิ่งพาตะวันไปเที่ยวค่ะก่อนกลับก็แวะซื้อหนังสือมาอ่านตะวันเพิ่งรู้นะคะเนี่ยสุโขทัยเคยเป็นเมืองหลวงด้วย
ในอดีตเมื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตรบชนะเมืองชอน สามารถเปิดช่องทางสู่ทะเลเพื่อการค้าขายจนทำให้สุโขทัยรุ่งเรืองกลายเป็นเมืองศูนย์กลางการค้าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในสยามจนพ่อขุนรามคำแหงตรัสว่าใครจากใครขาช้างขาใครจากใครขาหมาขาใครจากใครขาเงินขาทองขาประชาชนต่างก็เป็นไพร่ฟ้าหน้าใส
ไพร่ฟ้าหน้าใสแปลว่าอะไรครับปู่พี่คนนั้นที่เราเจอหน้าก็ไม่เห็นใสเลยเนาะ
ไพร่ฟ้าหน้าใสก็แปลว่าประชาชนอยู่ดีกินดีเลยมีความสดใสไม่ใช่หน้าใสไร้สิวหรอกนะต่อมาเมื่อพ่อขุนรามคำแหงขึ้นครองราชย์ท่านพัฒนาบ้านเมืองวางระบบชลประทานที่ทันสมัยทรงสร้างอ่างเก็บน้ำในช่องเขาทางด้านตะวันตกของเมืองคนสมัยนั้นเรียกช่องเขานั้นว่าโศกพระร่วงและอ่างเก็บน้ำที่อยู่ตรงนี้เรียกว่า
ทำนบพระร่วงใช่ไหมครับ
โอ้นี่รู้จักด้วยเหรอเก่งมากเลยหลานปู่
พระร่วงที่ทำทำนบก็คือพ่อขุนรามคำแหงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจัตวันพระร่วงเป็นอีกชื่อของท่านด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ทำให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำอย่างสะดวกและน้ำยังช่วยล้อเมืองเป็นการป้องกันศัตรูด้วยนะทำให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนก็เลยหน้าตาสดชื่นสดใสกันไงล่ะ
จะให้ไปไหนอีกไปคนเดียวไม่เอานะต้องให้ตะวันกับแก่นแก้วไปด้วยสิ อ๋ออยากให้เขียนเหรอก็ได้ก็ได้ พระมหากษัตริย์ไทยดูแลห่วงใยประชาชนมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยขนาดอยู่บนที่สูงทำนาไม่ได้พ่อขุนรามคำแหงยังทำอ่างเก็บน้ำเอาน้ำมาให้ใช้ได้เลยทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีหน้าใสเพราะมีความสุขต้องบอกแม่แล้วให้มีความสุขจะได้ไม่ต้องซื้อครีมแพงๆ โอ๊ยทำไมมันยากจัง
เราควรภูมิใจในอักษรไทยนะเมฆเพราะมีไม่กี่ประเทศที่มีอักษรเป็นของตัวเองน่ะ
เมฆถ้ากลับมาไม่ได้เราจะทำยังไงอย่าไปเลย
ว้าวนี่มันหลักศิลาจารึกใช่ไหมครับ
ถูกแล้วพ่อขุนรามคำแหงมอบหมายให้ข้าเป็นคนแกะตัวอักษร
แล้วมันเขียนว่าอะไรเหรอคะ
มาข้าจะอ่านให้ฟังนะ